ยินดีต้อนรับท่านคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ประวัติความเป็นมาของโรงเรียน โรงเรียนรัชมังคลาภิเษกบ้านนายอ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลโนนนาจาร อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ เดิมชื่อโรงเรียนบ้านนายอกองทัพภาคที่ 2 สงเคราะห์ เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 มีมติให้จัดตั้งโรงเรียนประถมศึกษาที่บ้านนายอ สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเขาวง เป็นโรงเรียนเอกเทศ โดยให้ชื่อว่า โรงเรียนบ้านนายอ โรงเรียนรัชมังคลาภิเษกบ้านนายอ มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 9 คน นางสาวนริศราหาชื่น ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางมลิวรรณหานปลี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ นางเบญจมาภรณ์โชติกะมงคล ตำแหน่งครูชำนาญการ นายวิสารประนมศรี ตำแหน่งครู นางสาวลลิตาพรหมน้อย ตำแหน่งครู นางสาวกมลชนกวิเศษศรี ตำแหน่งครูขาดแคลนวิกฤต นายสันทศเหลือผล ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นางสาวกัญจนพรเผือกพันธ์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง นายนิติภูมิหาชื่น ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนรัชมังคลาภิเษกบ้านนายอ ได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบฐานข้อมูลสถานศึกษา เพื่อใช้ในการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับระบบฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อเชื่อมโยงกับสถานศึกษาอื่น เขตพื้นที่การศึกษาและส่วนกลาง อีกทั้งยังจัดทำสารสนเทศเพื่อการบริหาร การบริการ และการประชาสัมพันธ์ โรงเรียนได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการบริหาร จัดหาเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา การอบรมพัฒนาบุคลากร ให้มีทักษะในด้านการผลิต และการใช้เทคโนโลยี เพื่อนำมาบริหารและพัฒนาการศึกษา โรงเรียนได้มีการกำหนดแนวทาง วางแผนการจัดการอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสม พร้อมใช้ และเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ การจัดบรรยากาศภายในอาคารเรียน โรงเรียนได้มีการตกแต่งที่สวยงาม และเป็นระเบียบ มั่นคง มีแสงสว่างเพียงพอ ระบบไฟฟ้าอยู่ในสภาพเรียบร้อย และใช้การได้ดี มีการดูแลให้อยู่ในสภาพที่สะอาดสวยงาม การจัดห้องเรียน มีระเบียบ ข้อบังคับ แนวปฏิบัติ ตารางเรียน มีป้ายนิเทศ เพื่อการเรียนรู้เป็นไปตามข้อตกลงของห้องเรียน มีเครื่องอำนวยความสะดวกตามความจำเป็นของห้องเรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีโครงการเยี่ยมบ้าน โดยมอบหน้าที่ให้ครูประจำชั้นเป็นผู้ออกเยี่ยมบ้าน มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผล เพื่อนำไปใช้ปรับปรุงพัฒนาคุณภาพนักเรียน ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล โรงเรียนมีกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการกำหนดขอบข่าย ระเบียบ แนวปฏิบัติ ที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามโครงสร้าง มีการกำหนดบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ จัดกิจกรรมเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีระบบรอบด้าน และมีความหลากหลาย โรงเรียนมีกิจกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการดำเนินการตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ทั้งการมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย มีการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลงาน นำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ดีแก่นักเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมความสามารถด้านกีฬา เพื่อให้นักเรียนได้มีสุขภาพแข็งแรง โดยโรงเรียนได้ตระหนักถึงพัฒนาการทางด้านร่างกาย อีกทั้งเป็นประสบการณ์ที่นักเรียนควรจะได้รับ เพื่อฝึกความสามัคคี และความมีน้ำใจนักกีฬา มีงานส่งเสริมสุขภาพอนามัยในโรงเรียน มีห้องพยาบาล และมีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียน เพื่อให้ความรู้ มีการจัดกิจการที่ดีด้านสุขภาพอนามัย มีการประสานงาน การดำเนินงานในการส่งเสริมสุขภาพอนามัยอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีบริการน้ำดื่มที่สะอาดถูกหลักอนามัย เพียงพอกับจำนวนผู้บริโภค มีการตรวจสอบถังบรรจุน้ำหรือชุดอุปกรณ์ผลิตน้ำดื่มให้ถูกสุขลักษณะ มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ มีปริมาณเพียงพอตามเกณฑ์ มีการจัดบุคลากรดูแลรับผิดชอบ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างโรงเรียนกับชุมชน เปิดโอกาสให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา ส่งเสริม สนับสนุนคุณภาพการศึกษา มุ่งการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพตามความต้องการของชุมชน มีการประเมิน และนำผลการประเมินไปใช้ปรับปรุงพัฒนางาน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีคุณภาพ กำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย เป้าหมาย แผนการพัฒนาโรงเรียนให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และนโยบายจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัดอย่างมีส่วนร่วม มอบหมายภารกิจ และกระจายความรับผิดชอบให้ผู้เกี่ยวข้องตามความเหมาะสม ครูมีคุณภาพ มีความมุ่งมั่นศรัทธา และประพฤติตนเป็นแบบอย่างในการทำความดี และมีเป้าหมายชัดเจนในการทำงาน ปฏิบัติตนต่อเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองนักเรียน และชุมชนอย่างเป็นกัลยาณมิตร มีความรักความเมตตาต่อศิษย์อย่างจริงใจ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีทักษะในการจัดการเรียนรู้ การใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศ มีรางวัลดีเด่นต่างๆ โรงเรียนได้นำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนการปฏิบัติการประจำปี ลงสู่การปฏิบัติ โดยมีการประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับแผนงานโครงการแก่ผู้เกี่ยวข้อง มอบหมายภารกิจ ดำเนินการตามแผนงาน มีการกำกับนิเทศติดตามแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประเมิน สรุปองค์ความรู้ และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ในการบริหารงานวิชาการ ทางโรงเรียนได้มีการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริหาร โดยยึดหลักให้สถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกรอบของหลักสูตรแกนกลาง และสอดคล้องกับสภาพปัญหา ตามความต้องการของชุมชนและสังคม โดยมีคณะครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วม มุ่งส่งเสริมให้สถานศึกษา ให้จัดกระบวนการเรียนรู้ โดยให้ผู้เรียนสำคัญที่สุด รวมทั้งเป็นเครือข่ายและแหล่งเรียนรู้ของชุมชน